ปี หกสี่ทับหกห้า ทิศทางอ้อยยังวิกฤต มาตรการตัดสดลด Pm ป่วน ปลูกมันสำปะหลังผลตอบแทนดีกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มามองทิศทางว่าอ้อยนั้นจะเป็นอย่างไรในปีฤดูการผลิตปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ที่จะมาถึง ซึ่งตอนนี้ก็ผลลงมาแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ปลูกอ้อยต่อนะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลรักษานะครับ แปลงอ้อยของท่านนะครับ ซึ่งการมองว่าทิศทางอ้อย ในปี หกสี่ทับหกห้า นั้นจะเป็นเช่นไรจากแนวทาง มุมมองของนายวิรศักดิ์ขวัญเมืองที่ปรึกษาชาวไร่อ้อย ได้มองว่าผลผลิตอ้อยไทยฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ที่ปิดหีบไปแล้วยัง คงลดลงอย่างต่อเนื่องจากปัจจัยหลักคือภัยแล้งและราคาอ้อยขั้นต้นตกต่ำตามทิศทางของราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกที่ผันผวน ซึ่งที่ผ่านมานั้นราคาน้ำตาล ก็ดิ่ง ผลก็แล้งจึงทำให้ อ้อยนั้นลดปริมาณลงในปี หกสามทับหกสี่ ซึ่งประกอบกับนโยบายการตัดอ้อยสด ที่ยังมีความยุ่งยากทำป่วนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทำให้ชาวไร่อ้อยส่วนหนึ่ง ได้หันไปปลูกพืชอื่นที่มีราคาดีกว่าทดแทนโดยเฉพาะมันสำปะหลัง ที่รัฐบาลได้กำหนดประกันราคาที่แน่นอนส่งผลให้พื้นที่อ้อยลดลงอย่างไรก็ตาม ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ขณะนี้มีฝนมาเร็ว หลายฝ่ายจึงคาดหวังว่าปริมาณอ้อยจะเพิ่มขึ้นจากฤดูหีบปี หกสามทับหกสี่ ประกอบกับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกที่มีสัญญาณเป็นบวก โดยพบว่าราคาส่งมอบล่วงหน้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยที่ สิบห้า เซนต์ต่อปอนด์ ไม่รวมพรีเมียม แต่สิ่งสำคัญยังต้องติดตามปริมาณผลว่าจะมีต่อเนื่องหรือไม่นั่นเองนะครับ ซึ่งอ้อยฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า แม้จะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นจากฤดูหีบนี้ แต่ก็ยังเป็นไปได้ยากที่จะให้ กลับไปแตะที่ระดับ หนึ่งร้อย ล้านตัน เช่นอดีตที่เคยทำได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านตันนั้น เนื่องจากเกษตรกรส่วนหนึ่งได้หันไปปลูกมันสำปะหลังที่รัฐได้มีการประกันราคา ซึ่งต่างจากราคาอ้อยที่ชาวไร่ ไม่สามารถประเมินทิศทางได้ล่วงหน้า ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือมากน้อยเพียงใด นั่นเองครับ จากเหตุผลนี้นะครับ ก็ทำให้ พี่น้องชาวไร่อ้อยบางส่วนนะครับ ก็หันไปปลูกพืชอื่นทดแทนที่ให้ผลตอบแทนดีกว่า เช่นมันสำปะหลังนะครับ ที่มีการประกัน รายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเพียงแค่ท่าน ลงทะเบียนเป็นผู้ปลูกมันสำปะหลังไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐไม่ว่าจะ ฝนแล้งนะครับ น้ำท่วม เกิดโรคระบาด นะครับ หรือราคาที่ตกต่ำรัฐบาลก็พยุงราคาให้สำหรับมันสำปะหลัง ซึ่งผิดจากอ้อยที่ไม่มีมาตรการที่แน่ชัดมารองรับให้การช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ถึงแม้ทิศทางราคาน้ำตาลในตลาดโลกจะสูงขึ้นและมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนั้น ก็ยังมองว่าปริมาณอ้อยในประเทศไทยนั้นก็อาจจะไม่เพิ่มมากนักนะครับ เนื่องจากมาตรการตัดสดลด Pm ของรัฐบาลกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่ออกมาจะเข้มงวดยิ่งมากขึ้นในปี หกสี่ ทับหกห้า และปี หกห้าทับหกหก นั้นนะครับ ก็จะทำป่วนกับพี่น้องชาวไร่อ้อยรายเล็กที่ขาดเงินทุนหมุนเวียนในการใช้จ่าย นั่นเองนะครับ จึง เป็นทิศทางที่ยังน่าห่วงและยังวิกฤตอยู่สำหรับปริมาณอ้อยของไทยในขณะนี้ ซึ่งจากมาตรการที่เข้มงวดของทางภาครัฐนั่นเอง และการช่วยเหลือดูแลที่ล่าช้าไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือเงินตามหรือเงินต่างๆ ที่ทาง ภาครัฐจะให้การช่วยเหลือก็ยังล่าช้าอยู่เช่นเคยนั่นเองนะครับ ทิศทางของอ้อยก็ยังน่าเป็นห่วงยังวิกฤตอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ